ร่วมบริจาคเลือดให้พี่นิ้งเนี่ยค่ะความตั้งใจของเรา
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือทราบข่าวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับว่าอ่านิ้งเนี่ยไม่สบายเนื่องจากเอ่อเป็นเป็นเอ่อ เป็นโรคเอ่อไขข้อกระดูกอะนะครับก็ มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจนะครับเพราะว่า เรา เคยได้มีโอกาสร่วมงานกันนะแล้วก็เป็นเอ่อเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันนะครับเอ่อก็ อยากจะ เอ่อให้กำลังใจนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเอ่อน้องๆเอ่อ แฟนคลับของคุณนิ้งหรือว่าคนที่รักนิ้งเนี่ยก็ร่วมส่งกำลังใจให้ให้กับคุณนิ้งเนี่ยเอ่อ หายป่วยเร็วๆวันนะครับขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
อย่างที่ทัศเตรียมร่างกายของเรามาพร้อมที่จะบริจาคเลือดตั้งแต่เมื่อวานนี้
ใช่ครับปกติก็ก็ก็โอเคก็พักผ่อนเพียงพอนะครับพักผ่อนเต็มที่นะครับเพื่อที่จะเอ่อบริจาคนะครับซึ่งเอ่ออยากจะขอเชิญชวนนะครับกับน้องๆหลายๆคนที่เอ่อมีเลือดกรุ๊ปโอนะครับเอ่อก็สามารถที่จะมาบริจาคได้หรือว่าเป็นกรุ๊ปอื่นก็ได้นะครับซึ่งอาจจะมาเอ่อผลัดเปลี่ยนกันในการที่จะร่วมกันบริจาคเพราะว่าของผมเนี่ยกรุ๊ปโอนะครับแล้วก็พอดีเอ่อคุณนิ้งก็กรุ๊ปโอเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็ก็ก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆมาร่วมกันบริจาคกันครับ
พี่ทัศน์คะตอน
ตามอาการน้องนิ้งในทุกๆอาการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ติดตามอยู่ตลอดแล้วก็ให้กำลังใจสอบถามกับ ญาติญาติของคุณนิ้งบ้างนะครับก็มีเมื่อกี้นี้มีญาติของพี่นิ้งก็บอกว่า ใครที่จะร่วมบริจาคนะก็ขอเชิญชวนแต่ว่าอาจจะต้องลงชื่อบริจาคมาในนามกุลสตรีสิริพงษ์ปรีดาครับ
อืมอย่างล่าสุดเมื่อวานที่อ่าพี่นิ้งโพสต์ออกมาบอกว่าอาการรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีได้เห็นแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ญาติมาบอกว่าพอทราบว่าพี่ทัศน์จะมาร่วมบริจาค พี่นิ้งมีกำลังใจขึ้น
ครับก็ก็เห็นเห็นญาติคุณนิ้งก็บอกเมื่อกี้นี้นะครับบอกว่าก็ขอบคุณมาสำหรับ ทุกๆคนนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่า เอฟ ซี หรือว่าคนที่รักนิ้งทุกคนนะครับ
อย่างที่ผ่านมาได้มีโอกาสติดตามข่าวหรือว่ามีการพูดคุยยังไงบ้างคะกับพี่นิ้งในเรื่องของอาการป่วย
ก็ ไม่มีโอกาสได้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 คุยกันนะครับเป็นกิจจลักษณะเพียงแต่ว่ามีโอกาสได้เจอกันบ้างที่สนามบินแล้วก็ทักทายพูดคุยถามไถ่กันบ้างครับ ครับแต่ว่าตั้งแต่คุณนิ้งมีครอบครัวก็ก็โอเคก็ส่งกำลังใจให้นะครับแล้วก็ กำลังใจที่ดีกับคนรอบข้างของคุณนิ้งเนี่ย มีความรู้สึกว่าน่ารักมากอยู่แล้ว
อย่างวันนี้ก็คือก็ไม่ได้สามารถจะเข้าไปเยี่ยมได้ด้วยส่งกำลังใจแทน
ครับครับ ก็คงจะต้องส่งกำลังใจไปให้นะครับ
อย่างวันที่เราแบบเพื่อนเป็นเลือดกรุ๊ปเดียวกันเลยรู้สึกไงบ้างคะที่เราได้ร่วมบริจาคเลือดให้เพื่อนของเรา
เอ่อก็ ผมคิดว่าเพื่อนเพื่อนของผมคนนี้นะครับก็คิดว่าเอ่อเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งอดทนอยากจะให้เอ่อ คุณนิ้งเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็อดทนต่อสู้ฝ่าฟันก็คิดว่าคงจะหายเร็วๆนี้นะครับไม่ไม่ช้าก็เร็ว
ที่ผ่านมาได้ร่วมงานกันเป็นไงบ้างคะย้อนกลับไปในช่วงที่เป็นคู่ขวัญกันเลย
ยี่สิบกว่าปีก่อนนะครับก็นิ้งก็เป็นคนที่อารมณ์ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่น่ารักนะครับเอ่อเล่นละครกันมานะครับแล้วก็เอ่อเรียกว่า friendly กับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อพี่ๆน้องๆเพื่อนๆดาราทุกๆคนนะครับแม้กระทั่งผู้ใหญ่นะครับน้องก็เอ่อเป็นคนที่ กันเองและเป็นคนที่ดีมาก
ในยุคนั้นตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะได้ทำ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับเอ่อหลายๆคนที่จับให้เป็นคู่ขวัญนะตอนนู้นก็คิดว่าเอ่อ มันมัน มันเป็นช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตที่ที่เราได้ได้ได้มีโอกาสได้ร่วมกันทำงานนะครับหลังหลังจากนี้ก็เพียงแต่ว่าภาวนาให้นิ้งหายหายวันหายคืนเร็ว
อย่างพอพี่ทัชประกาศว่าจะมาบริจาคเลือดเหมือนแฟนๆก็ร่วมเหมือนแบบ
ส่งกำลังใจให้
ครับ
ใช่ไหมคะเยอะขนาดไหน
ใช่ครับ อ๋อก็เยอะมากเลยนะครับเอ่อแฟนๆน้องๆ เอฟ ซี ของพี่นิ้งอ่าแล้วก็คนที่รักนิ้งนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี ของผมนะครับก็เขียนมาบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้คุณนิ้งนะครับก็อย่าท้อแท้เพราะว่าคุณนิ้งก็บอกว่าท้อแท้เนาะก็อย่าอย่าอย่าท้อแท้เป็นกำลังใจให้